สวัสดีครับ วันนี้มา ใส่เหยื่อ หรือวางลำ เอาลำมา มาล่อมาวางให้หนูมันกินครับ แล้วก็ มายิงเอากับกลางคืนครับ วันนี้โหดซะหน่อยครับ จะลองดูครับ แบบ เก่า แบบแต่ก่อนครับ มาลองดู ไม่ได้ไปดักหนูครับวันนี้ ว่ามาลองดูซะหน่อยว่า ฝีมือยังคือเก่าอยู่บ่เนี่ย มาเหยื่อ เอาลำครับ ไม่ได้เอาข้าวเปลือกข้าวอะไรครับ เอาลำอ่อนครับ หาไม่มีครับ เนี่ยเอาเหยื่อที่เราตกปลานั่น มาวางดูให้มันกินครับ มันกินได้นานครับ แค่มัน เลียเอาเฉยๆครับ เลียกัดกินเลียกิน พาหลานมาด้วย <laughs> หวัดดีดิ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยมาลองวางอยู่ จะวาง จะได้กี่กองสี่ห้ากองนะน้อง มาจะวางดูครับ มันจะมีหนูไหมแถวนี้ เวลามาดักก็ดักยากครับ เพราะว่าตัวเงินตัวทองมันเยอะ และหนูหนูซิงก็เยอะครับ มันยากที่จะ โดน หนูพุก หนูพุกมัน อยู่ใกล้น้ำแล้วมัน ยากที่ จะติดกับ เดี๋ยววางกันครับวางอ่อยเหยื่อกันครับ ตามครับ นี่ครับมันจะวางตรงนี้กองหนึ่งครับ ทางวิ่งเนี่ย วาง ว่าจะเอาปืนผาแหละมายิง ไม่มีปืนอะไรหรอกครับปืนประดิษฐ์เอาเอง วางแบบนี้ครับ แค่กำหนึ่งครับ นะครับ ปิดไว้ บังๆลูกตามันหน่อย อย่าให้มันมองเห็นคนครับ แค่นี้แหละครับ นะ วางหมายกันครับ เนี่ยตรงเนี้ย จำได้มั้ง ไป
ลุงก็ไปดู
นี่ครับ เปิดช่องไว้นี่ครับ วางตรงนี้ มี รอยกินใหม่ๆเลยครับเนี่ย กินตอนกลางวันมันเนี่ย ยังอ่อนๆอยู่เลยนะ นะครับวางไว้เนี่ยครับ มาเอาเอามาอีกกำหนึ่งเลย นะครับ ปิดไว้หน่อย นะครับ ไป นี่ครับ ตรงที่สามตรงนี้ครับ นะครับ หมายลบซะหน่อยครับ ว่ามันจะบินผ่านมาหรือเปล่า ไม่รู้ครับติดตามครับ บังไว้นิด นะครับ เห็นตาแดงๆก็ยิงเลยครับ ไป ให้เห็นแค่สามกองครับพอครับ เดี๋ยวจะดัก ไปทางนู้นครับ จะวางอ่อยไว้ เผื่อมันจะได้ครับไปทางนู้น ติดตามดูตอนค่ำครับ นี่ มายิงหนูก่อน จะมีบ่หนูครับไป ตามครับ นี่ครับ ยิงกันเลยโอ้มา ว่าจะมายิง หนูมันไม่เข้าครับ เลยเอากลับมาวาง ไป นี่ครับ หลังที่สองครับ วางกลับไว้ บนลำบนถ้ำครับ ลำละเอียด ว่าจะมายิง ไม่ได้ยิงครับหนูมันไม่เข้า เอากลับมาวางเอาเลยครับไป นี่ครับ หลังที่สามครับ หมายไว้ กลับไว้ ว่าจะมายิงหนูก็ไม่ได้ยิง ดักก่อนครับ เหลืออีกสี่ห้ากอง ไป สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มา หยามกลับครับ ที่ดักไว้เมื่อวานครับตอนค่ำ ดักไว้ตอนค่ำเลยครับ เพราะว่าเรามาวางกองข้าว กองลำอ่อยเหยื่อหนู ว่าจะมายิง หนูซะหน่อยก็ ไม่เห็นตัวมันเลยครับ เพราะว่ามัน รกมากครับ มันไม่ออกมากินเลยครับ ตอนสองทุ่ม สองทุ่ม ทุ่มหนึ่งทุ่มสองทุ่มประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เอา กับดักมาวางบน กองลำเลยครับ ไม่รู้จะมีหนู ติดหรือเปล่าก็ติดตามครับ ที่แรกว่าจะดัก สี่ห้าหลังดักทั้งหมดเลยครับสิบห้าหลัง ใส่เหยื่อขี้ไต้ด้วย ครับ สวัสดีตอนเช้า อากาศเย็นๆ วันนี้เย็นครับ เย็นมาก ทางอื่นฝนตก มั้งนี่ครับ เขาว่าฝนตกเมื่อวาน อันนี้ก็วันที่สิบกุมภาแล้ว หกสี่ ไปติดตามครับ นะครับ วางไว้ตรงนี้ โอ้เห็นตัวครับ อะไรวะ ได้ตัวครับได้ตัว นิ่งๆเลย ทำไมมาบดตรงนี้ สงสัยเพื่อนมันมาช่วยครับเนี่ยกองลำหมดเลย โอ้โหมัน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 ตัวเล็กแห่งมันมันครับหนูทองขาวครับ มันมันมัน ทองขาว เอาลำมาวางเลยครับ ที่แรกว่าจะ มาอ่อยแล้วก็ มายิง อันนี้ไม่ได้ยิงครับ วางกลับเอาเลยครับ ปิดไว้เผื่อว่า จะมาซ้ำไม้เก่าอีก มาแล้วครับ ตัวแตกแห่งมัน ตรงนี้ล่ะ คือว่า กลับดีดครับ ไหน ดีดแล้วไม่เห็นตัวครับ เนี่ย มาดูก่อนครับ ดีดแล้วไม่เห็นตัว อืม อะไรวะ ไม่เห็นตัวเลย ฝ้าวฝ้าว ไป ปิดไว้ ไม่เห็นตัวครับ ลอยลายเลยทางนี้ ดีดแล้วไม่เห็นตัว ไม่ได้เลย ตรงนี้ล่ะ มันก็ดีดเหมือนกันครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว นี่ไง ตัวที่สองของค่ำนี้ครับ เช้านี้ สองเช้านี้โอ้ หมด ขึ้นเลย แม่เปงเลยครับ อ้วนมากครับเนี่ย อ้วนมากอ้วนมากมามาแล้วครับ กองหลำอยู่ครับ หมานมาแล้วครับ เดี๋ยวจะมาซ้ำอีกครับ หมานมาแล้วไป ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ โอ้ ตรงนี้ไหม โอ้ ตรงนี้ก็นี่ครับ มันรู้ มันมากินครับแต่มัน ไม่ดีดครับ เพราะว่ามันเอา หัวชนเนี่ยเนี่ย มันกินกอง ฝั่ง ฝั่งทางซ้ายครับ แล้วมันเอาจมูกดันดันกลับมา เนี่ยครับ มันฉลาดจริงๆครับ รอยมันกินเหมือนกัน โอ้โห โง่กว่าหนูอีกอะ แต่กลับไม่ดีดครับ นู่น กลับไม่ดีดนะ ไป มันสองตัวแล้ว เฮ้ยลืมลืมเอากุญแจออกจากรถ ไม่รู้เหมือนกันนะ ตรงนี้ไม่ได้วางใช่ไหม วางตรงนู้น ไหนกลับหายอีกแล้ว เอาเลยมั้งเชือกตึงครับ เชือกตึงเนี่ย เชือกตึงครับเชือกตึงครับ เชือกตึงครับดังดึงมา เฮ้ยยัง ยังตัวเป็นครับ ตัวเป็นอยู่ครับ ไหนติดอะไรเฮ้ยหลุด โอ้ ไปได้ ติดขาเมื่อกี้ครับหลุดไปเลยครับ โอ้ไม่เอาไม่เอา เสียดายแย่ครับ โอ้ ติดขามันครับ หลุดไปเลยนี่ เก็บมือเก็บมือไป อู้หลุดไปได้เนาะ ไม่ระวังเลย กุญแจก็ลืมออกเอาออกจากรถครับ มีคนเอาละมั้ง เดินมาครึ่งทางแล้ว ไหนตรงนี้ล่ะ คือบ่ ไม่มีครับ ไม่มีหนูมา แตะต้องเลยครับ ทางโล่งเลยเนาะ แต่ไม่มีอะไรมา กินกองลำเลย ไม่มีอะไรมาหลำวงเลย เนี่ยมันไม่ดีด แข็งอันนี้แข็งสายแข็ง ให้มันกินก่อน ให้มันกินให้มัน ชินก่อนค่อยอย่างนั้น เดี๋ยวมันก็มากิน เราก็มาดัก ต่อ อีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ได้ นี่ครับ นี่ อันนี้เหยื่อขี้ไต้ครับ ไม่ถูกครับเหยื่อขี้ไต้นู่น มันวิ่งนู่น มันหากินตอนกลางวันเหมือนกันครับเพราะว่า หญ้ามันรกครับ กลางวันมันก็กินเหมือนกัน หญ้ามันรก ไป นี่ล่ะ ตรงนี้ล่ะ กลับหาย ในเชือกเชือกตึงเลย เชือกตึงเลยเว้ย จะเป็นตัวเล็กที่เป็นตัวใหญ่ อะไรแปลกๆ จะเป็นเล็กหรือใหญ่ โอ้ เน่งแม่งเลย นะหงายท้องครับ ตัวเล็กครับ ใส่สวยครับ หนูพุก ใส่ลูกครับ ใส่รุ่นๆนี้นะครับ โอ้โหหมานมาแล้วครับเหยื่อที่ใต้ด้วยใส่กองลำด้วยครับไป นู่นมันวิ่ง มันยังวิ่งอยู่ครับ นู่นเป็นฝูงเลยครับ มันมองไม่เห็นนะ วางกองข้าวแล้วก็ ไม่ชอบกินข้าว ข้าวกินลำ มันออกดึกนะมั้ง ตรงนี้ล่ะ อะไรไหมไม่ติดครับ กองลำนะ รอยกินอยู่ครับ แต่มันไม่ดีด มีรอยกินแต่มันไม่ดี รอยกินแต่มันไม่ดีดครับ โอ้ สายตึงครับสายตึง ไหน โอ้ ไม่เห็นตัวครับ โดนลากแต่ไม่เห็นตัว เห็นแต่ขนมันครับเนี่ย เนี่ย เห็นแต่ขนมัน โอ้ กองเหยื่อก็หมดครับ กองลำก็หมดเนี่ย กินเกลี้ยงเลยเดี๋ยวมาซ้ำอีก ไป ดูหลังสุดท้ายตรงนี้ โอ้ได้มาสามตัวกันยังหมานอยู่ครับ หลังสุดท้ายไม่มีตัวครับ หลังสุดท้ายไม่มีตัว ไม่มีตัวแล้วครับหลังสุดท้าย ไป ไปสรุปผลครับ สรุปผลเช้านี้ครับ ครับ สามตัวครับ หนูพุกสอง หนูพุกสองตัวหนูทองขาวตัวหนึ่งครับ หลุดตัวหนึ่ง หนีบ หนีบหางมันมั้งหนีบหางหนีบขามัน สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งครับ เพื่อแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป นะครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ มาอ่อยเหยื่อหนู ยิงหนูแล้ว ไม่ได้ยิงก็ มาดักกลับเอาครับ เอากลับมันสะบางเอาหมานอยู่ครับ เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วครับ หมานหมานหมาน กองลำเหยื่อขี้ใต้ มันอยู่ครับ เข้าแต่กองลำ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ มันอยู่ครับเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่ด้วย มันมันมัน อย่าลืมกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยครับ ใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้ใหญ่ นี่ตัวเล็ก